รีเซ็ทไมค์ลูกกุญแจนะครับ ก็จะเนี่ยครับ ทีละห้าร้อยนะครับ ตั้งไว้หมื่นนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ ตรวจเช็คไมค์นะครับผม ขั้นตอนต่อไป กด